สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าครับผมเขยอีสานใต้ครับ
ค่ะคำแก้วค่ะ
ครับครับมื้อนี้ผมสิพาอ่าทุกๆคนเนาะครับพี่ป้าน้าอามาขอโชคขอลาภจากองค์ปู่พญานาคเนาะครับที่วัดป่าปากโดมครับ
ค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหารเนาะครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ
ค่ะ ก็วัดนี้เนาะคำแก้วเคยมารอบนี้เป็นรอบที่สาม
ครับ
มาสองรอบก็คือมาขอโชค ตอนแรกมาขอโชคก็ได้โชคก็คือถูกเลขเลยงวดแรกที่มาเนาะ
ครับ
งวดที่สองที่มาก็ถูกเลขด้วย แล้วคำแก้วก็มาขอให้ลูกน่ะ สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เนาะคือลูกอยากเรียนพยาบาล
ครับ
แล้วก็มาขอโชคก็ได้โชคอีกรอบที่สองก็ถูกหวยด้วย แล้วลูกก็สอบติดได้เรียนสมใจเนาะหลังจากนั้นคำแก้วก็ไม่ได้มาเลย
ครับ
เนี่ยค่ะเพิ่งจะกลับมาหาปู่เนาะที่เคยขอปู่ไว้
ครับ
รอบนี้ก็มาขอโชคด้วยมาไหว้บอกปู่ด้วยว่าเออได้ได้เหมือนที่เราตั้งใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
คำแก้วก็เลยเฮ็ดคลิปไปทางผู้ชมเบิ่งนำก็สิขอโชคไปนำ
ครับเพราะว่ามาทุกครั้งก็คือถูกเลขทุกครั้งทั้งสองครั้ง
ค่ะ มามา มาสองรอบถูกทั้งสองรอบเนาะ
ใช่
ค่ะมานแล้วก็เขยอีสานใต้ขอเลขจากปู่
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ก็เลขออกทั้งสองงวดเลยเหมือนกัน
ครับ
ค่ะเดี๋ยวงวดนี้ก็จะมาขอโชคเผื่อท่านผู้ชมด้วยเนาะค่ะ ก็เลยจะทำคลิปให้ดูด้วยเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้ปู่ย่าแล้วก็ที่วังนาคินเนาะข้างหลังนี้เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอตัวเลข
ขอโชคขอลาภกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปน้ำกันค่ะ
ครับเดี๋ยวเข้าไปด้วยกันครับผม
ค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คำแก้วกะอ่ามาไหว้องค์ปู่กับย่าเนาะครับแล้วก็อธิษฐานขอโชคขอลาภครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่าในมื้อนี้เนาะครับอ่าในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม หกหก ครับคำแก้วสิขอโชคขอลาภได้ตัวเลขเป็นตัวใดครับ
เอาเลยค่ะค่ะ
ครับอันนี้ก็คือองค์ปู่กับย่าครับท่านผู้ชมครับสวยงามหลายครับท่านผู้ชมครับผมมานี่ขนลุกเลยครับนี่ครับองค์ปู่กับย่าครับเดี๋ยวคำแก้วสิจุดธูปครับแล้วก็รอเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะครับเพื่อท่านผู้ชมมักนำเนาะครับในตัวเลขที่คำแก้วจุดในมื้อนี้เนาะครับถ้ามักก็ลองพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ ขอให้ผมกับคำแก้วมาในมื้อนี้เนาะครับ ขอให้ผมกับคำแก้วสมปรารถนาทั้งสองคนเด้อครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ
ปู่กับย่าพญานาคคะมื้อนี้คำแก้วก็ได้มากลับมาไหว้ปู่กับย่าอีกครั้งเนาะค่ะ มาขอพรเช่นเคยค่ะ แล้วก็ขอโชคขอลาภจากปู่เนาะค่ะ แล้วก็จะจุดธูปตัวเลขขอตัวเลขจากปู่เนาะค่ะ ขอให้ปู่เมตตาให้ตัวเลขที่ตรงๆปังๆในงวด สิบหก ตุลาคม หกหก นี้นะคะคำแก้วมาหาปู่กับย่าสองรอบ ก็ได้ทั้งสองรอบและรอบนี้รอบที่สามขอให้ปู่กับย่าช่วยเมตตาคำแก้วแล้วก็ท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้อีกเช่นเคยค่ะ สาธุ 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 ปู่กับย่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะคำแก้วมาสองรอบได้โชคสองรอบแล้วก็ขอพรก็ได้อย่างที่คำแก้วขอเนาะตรงนี้เนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสเนาะคำแก้วบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะ มาแล้วได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นเลขเนาะ
ครับ
แต่คำแก้วปักไว้ที่ดอกไม้ค่ะ วัดป่าปากโดมแห่งนี้เนาะค่ะ สวยงามและก็ศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะ เคยได้ยินแต่เขาว่าเนาะค่ะ พอคำแก้วมาก็คือ ได้อีหลีค่ะ
อืม
ค่ะ ที่วังนาคินแห่งนี้เนาะค่ะ
เดี๋ยวกันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวก็รอลุ้นเลขธูปเนาะค่ะ ที่คำแก้วจุดขอเนาะค่ะ ค่ะ เลขธูปตัวแรกก็คือเลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองตัวที่สามค่ะ ค่ะ เลขธูปตัวที่สองก็คือเลขหกเนาะค่ะ นี่คือเลขหก เจ็ดหกหรือว่าเจ็ดเก้าค่ะ รอดูตัวสุดท้ายตัวที่สามจะเป็นเลขตัวไหนเนาะค่ะ ตัวเลขสวยงามมากค่ะ เจ็ดหกหรือเจ็ดเก้าค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมเลขธูปตัวที่สามมาแล้วเนาะค่ะ ก็คือ เจ็ดหกแปดหรือว่าเจ็ดเก้าแปดค่ะ เลขธูปจากปู่และย่าพญานาควัดป่าปากโดมเนาะค่ะ คำแก้วเคยได้โชคมาถึงสองงวดติดเนาะค่ะ รอบนี้เป็นรอบที่สาม เจ็ดหกแปดหรือว่าเจ็ดเก้าแปดหรือท่านผู้ชมจะซื้อเป็นหนึ่งหกแปด หนึ่งเก้าแปดด้วยก็ได้ค่ะ เป็นตัวเลขที่สวยงามมากค่ะ เจ็ดหกเจ็ดเก้า หกแปดแปดหก หรือว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะค่ะ สวยงามมากค่ะ เจ็ดหกแปดหรือเจ็ดเก้าแปดค่ะ เลขจากปู่พญานาคเนาะค่ะ สาธุสาธุค่ะปู่ขอให้เลขที่จุดได้เมื่อมือนี้เนาะค่ะ แตกตรงๆปังๆในงวด สิบหก ตุลาคม หกหก นี้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมที่นำไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกท่านนะคะ สาธุสาธุค่ะปู่ ค่ะ ตัวเลขที่คำแก้วจุดขอก็คือ เจ็ดหกแปด หรือ เจ็ดเก้าแปด เนาะ หรือว่าท่านผู้ชมจะซื้อ หนึ่งหกแปด หนึ่งเก้าแปด ด้วยก็ได้เนาะค่ะ เป็นตัวกันไว้เนาะ ค่ะ ก็เป็นตัวเลขที่สวยงาม คำเกี่ยวมากหลายค่ะ หกแปด ก็ไปตรงกับเลขปฏิทินด้วยเนาะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวก็จะเสี่ยงโชคไว้เนาะค่ะ เข้ามาสองรอบได้เลย รอบนี้ก็ขอปู่แล้วว่าอยากได้อีกเนาะ ค่ะก็ขอให้สมหวังปู่กับย่าท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
มาขอก็ได้จริงๆค่ะ
ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมา
ใช่ค่ะ ที่วังนาคินเนาะค่ะ ที่วัดป่าปากโดม
ครับ
อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
ครับ
ตอนแรกที่มาก็คือได้ยินคนอื่นเขาบอกว่าปู่ศักดิ์สิทธิ์ ก็มาตามคำบอกเล่าเนาะ มางวดแรกก็ขนลุกเลย มาจุดธูปได้ เอาไปซื้อเลขก็ออก แล้วก็มาที่นี่กลับไปก็ไปนอนฝัน แล้วก็เลขฝันก็ออกด้วย ค่ะ งวดแรกเนาะ ค่ะ งวดที่สองมาก็ได้อีก ก็สุดยอดค่ะ สำหรับปู่กับย่าสถานที่แห่งนี้เนาะ ค่ะ ศรัทธามีก็บารมีเกิดเนาะ อยู่ที่ใจเราเชื่อเนาะค่ะ เราเชื่อสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้น ค่ะ ก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้เนาะค่ะ ถูกหวยรวยเงินงวด สิบหก ตุลาคม หกหก นี้นะคะ รวยๆทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ